สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราในช่วงบุกครัวสนับสนุนโดยเทพดุงพรมะพร้าวครับเย
ใช่แล้วค่ะ
้ผมเด็กชายกะทิครับ
วันนี้อยู่ เด็กหญิงเมย์ค่ะ เราอยู่กันที่เดิมร้านเปิร์สการนั่นเองนะคะ
อันนี้ก็เทปสุดท้ายของอาทิตย์แล้วครับ
เออเราเทปสุดท้ายมันจะมีอะไรเด็ดๆไหม
น่าจะมีครับ
อะไรอะเมนูหรือสาวๆ
สาวๆทั้งสาวๆทั้งเมนูครับ
แหมสาวๆมาก่อนเลยนะทำไมไม่เอาหนุ่มๆมาบ้างอะ มาเป็นกำลังแรงใจให้เมย์บ้างอะทำไมเอาแต่ผู้หญิง
นี่ครับหนุ่มๆครับ
อ๋อโอเคโอเค
เออโอเค
อะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าวันนี้นะคะ จะมีอะไรอร่อยเมนูสุดท้ายของอาทิตย์นี้ละเดือนนี้ละค่ะ
ไปครับ สวัสดีคร
สวัสดี
ั
ค่ะ
บ วันนี้สาวๆเยอะมากเลยครับ
รู้สึกประชากรมันแน่นกล้องว่ะ มันแน่น
คราวที่แล้วบอกว่า
เราควรจะกลับนะ
อย่าเอามา
ก็เอามา
เทปนี้แม่งมาสองคนเลย เอาไปแนะนำน้องๆดีกว่าค่ะสำหรับน้องๆที่มาร่วมกับเราวันนี้
ประกวดใช่
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ AFI 19ค่ะ อย่าลืมเชียร์นะคะ สวัสดีค่ะ กิมจิค่ะ PSI 13ค่ะ อย่าลืมเชียร์ให้กำลังใจด้วยนะคะ
วันนี้นะคะ ประเดิมกระทะใหม่ภูมิใจมากเลยอะ
โอ้ยเบิกตังค์นะเบิกตังค์
ประเดิมกระทะใหม่ภูมิใจมากเรามีเมนูง่ายๆมาฝากอีกแล้วค่ะก็คือเป็นหมูสับผัดใบยี่หร่า เด็กๆน้องๆหลายคน
ไม่เคยเห็นใบยี่หร่า
ไม่เคยเห็นใบยี่หร่า
เป็นไงอะ
เป็นอย่างนี้แหละ คือใบยี่หร่ามันจะเป็นคล้ายๆ ต้นไม้ที่มันไม่มีความสำคัญอะไรเหมือน เป็นหญ้า อันดับแรกเราใส่น้ำมัน เจเอาพริกแกงมาค่ะ
แก
ตักใส่เลยค่ะประมาณ1ช้อน
คุณผู้ชมครับวันนี้พริกแกงแม่พลอยอาจจะหวานเป็นพิเศษนะครับ
เอ้ย พี่รู้มันกระเด็นมาพี่ทำให้ เราก็ใส่หมูสับจริงๆปกติเขาจะนิยมเป็นเนื้อสับกันมากกว่าแต่ว่าบังเอิญว่าแม่ครัวไม่กินเนื้อนะจ๊ะ ตวงทำไม
ก็ใส่ไปให้หมดนะ
ใส่ไป
มานี่
อาหารเหนือ พี่นึกว่าเหมือนอาหารหมา
แกงกบ
หู
อาหารหมา
นี่ฟังไปแล้วอาหารหมาเอ๊ะ ทำเหมือนเพชรดีกรีหรือเปล่า ก็ผ่าไปเรื่อยๆจ้ะ
ถ้าซื้อเป็นหมูแล้วมาสับเองมันจะอร่อยกว่าค่ะ
ใช่
ได้เหมือนกันค่ะได้เหมือนกัน
ข้าวแกงแม่พลอยอย่างนี้นะ
แต่ว่า จริงๆจริงๆได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันเลยเราเริ่มได้ที่ละ เราใส่ น้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดเดียว แม่บ้านยุคใหม่ค่ะเราต้องใส่ผงปรุงรส ใส่ใบกะเพราจ้ะ อันนี้คือใบยี่หร่านะจ๊ะ คือ มันกลิ่นไปไม่ได้อ่ะ อยากให้รู้จังเลยว่ามันเป็นกลิ่นยังไง คือจริง ๆ แล้วเนี่ย
ไหนขอดมหน่อย
พวกใบยี่หร่าเนี่ย เขาจะนิยมใส่กับพวกอาหารป่ามากกว่าหมูป่าอะไรพวกนี้เพราะว่า
อืม
ผัดเผ็ดหมูป่า
มันช่วยดับกลิ่นปะใช่ไหม
เพราะว่า ใช่ถูกต้องเพราะว่ากลิ่นมันจะค่อนข้างแรงแล้วมันจะดับพวกกลิ่นสาบกลิ่นคาวอะไรพวกเนี้ย พอแล้วไหม
พอละ
พอแล้วไหมคะ
โอเคครับ
นี่มีค้อน
เดี๋ยวนี้พี่สอนโอเคจ้ะเมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปกินกัน
อาทิตย์นี้เมนูอะไรคะบอล
ผัดกะเพราหมูสับครับ
ไม่ใช่ หมูสับผัดใบยี่หร่าค่ะนี่ก็จะกะเพราตลอดเวลา
อ๋อ
รสชาติโอเคเลยนะต้องกินกับข้าวค่ะเพราะว่าเครื่องแกงแม่พลอยเขาจะค่อนข้างเข้มข้น
อืม
มันจะมีรสชาติเผ็ด เดี๋ยวเราถามน้องดีกว่าว่ารสชาติเป็นไงบ้างคะ
เผ็ดนิดนึง
น้องยังตอบไม่ค่อยได้เพราะว่าเคี้ยวอยู่เต็มปากเลย
แต่ว่าอร่อยอ่ะได้กลิ่นของใบยี่หร่า
อืมใช่เพราะว่ายี่หร่ามันกลิ่นมันจะแรงนิดนึงแต่ว่าหอม โอเคเป็นไงบ้างคะบอล
ก็ใช้ได้ครับ
ใช้ได้เองเหรอเดี๋ยวแม่พลอยก็เสียใจนะ ตบมีตบด้วย
อร่อยมากครับอร่อยมากครับ
อร่อยมากกดไลค์กดไลค์กดไลค์ เออ พอชิมแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันจริงๆจังดีกว่านะหิวข้าวมาก
อ่า แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับก็ถ้าคุณผู้ชมมีเมนูอะไรอยากให้เราไปบุกครัวนะครับก็ส่งมาทาง Facebook YesIAm ข้างล่างครับ
แนะนำมาได้เลยนะคะ
แล้วก็ครัวต่อไปเป็นบ้านคุณครับ
ใช่แล้ว
บ๊ายบาย
กำลังนวดนะฮะสปานะฮะ ทำหน้าเคิร์มนะครับ
หลับแล้วอะสบายมาก อันนี้เขาขัดกำลังขัดเท้าอยู่ค่ะแต่ว่าตอน เลือกตัวขัดเนี่ยมันมีสองตัว
อืม มันขัดแล้วมันยังไงครับมันซื้อสบายเท้า
ใช่แล้วก็ขัดพวกเซลล์ผิวที่มันตายแล้วอะค่ะขูดออกไปเหมือนแบบเท้าเราด้านหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อก็คือเป็นสครับเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆใช่ไหม
เออ ใช่สครับด้วย ใช่
แล้วก็ค่อยๆขูดผิวออกไปเรื่อยๆขัดออกขัด
ขัดพอ ขูดนั้นแรงไป
เอานึกว่ามันหนาไง
โอ้ยมันไม่ได้หนาขนาดนั้นดูหนังหน้าสิ
อ๋อ
แหมอย่าไปเทียบกับหน้าตัวเองนะ
อ๋อโอเคก็คือมันเป็นการทำความสะอาดนะครับส่วนหนึ่งเพื่อ่ให้ผิวนิ่มขึ้นนะครับแล้วก็
ใช
ทำให้ผ่อนคลายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าที่เท้าเราก็จะมีเส้นประสาทอยู่เยอะๆพี่เขาก็จะนวดด้วย
กลับมากลับมากล้องกลับมากล้องกลับมา ดีไหมเราต้อง control กล้องด้วยนะฮะเราในขณะ
กลับมาดูหน้า
กลับมาดูหน้าครับเดี๋ยวค่อยไปดูหนังเท้านะครับแป๊บหนึ่งก็คือเหมือนเรานวดเท้านั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตามหลักการการแพทย์ทั้งแผนไทยและแผนจีนนะครับ
อือหือ
ก็จะบอกว่าเท้านะครับเป็นศูนย์รวมจักรวาลหมายถึงเป็นศูนย์รวมเส้นประสาทนะครับเส้นประสาททั้งตัวนะครับก็จะไปอยู่ที่เท้านะครับเพราะฉะนั้นหลักการนวดแบบนวดแผนไทยเองนะครับจะเริ่มนวดที่เท้าก่อน
ของเส้นประสาทใช่ ใช่ ใช่แล้ว
นะครับก็เหมือนงานคล้ายกันนะครับเพื่อการผ่อนคลายก็จะนวดที่เท้าก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้นวดเสร็จก็ทำเล็บ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ทำสี
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับฉะนั้น กูนอน
ฟินอะ รักเทปดีว่า ดูหน้ามีความสุขมากเลยนะ
ไป
เฮ้ยขาเราขาวขึ้นว่ะลองดูดิ ขาวกว่าหน้าอีกอะเฮ้ยใช่ละ เฮ้ยแต่มันขาวขึ้นจริงนิ่มด้วยอะจริง ต้องลองจับดู พอแล้วไม่ใช่ อันนี้ทำอะไรคะ
อันนี้จะเป็นส่วนของเกลือสปานะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะ กลิ่นดับกลิ่นเท้าแล้วก็ฆ่าเชื้อใช่เพื่อฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรีย
กินเท้า พี่โบ แต่เท้าหนูไม่มีกลิ่นนะ
ไม่ มันเป็นปกติที่ทุกคนต้องใส่โลมันกลิ่นหอม
อ๋อ โอเคค่ะ
ใช่ แล้วก็จะใส่ shower gel นิดนึงค่ะ เพื่อตีฟองฆ่าเชื้ออะไรอย่างนี้เพราะว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้หนังบริเวณเล็บของเราเนี่ยมันจะนิ่มลง
ว้าว ค่ะ
พอนิ่มลงแล้วมันก็จะต้อง
อ๋อเวลาทำเล็บมันจะง่ายขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็จะแบบตัดหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัดหนังขูดส้นเท้าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
อ๋อ โอเค จะได้ไม่เจ็บใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บแน่นอน
อันนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะพี่เขากำลังจะตัดหนังให้เมย์ก็คือเล็มหนังรอบๆเล็บ แล้วก็ตัดทรงเล็บให้สวยขึ้นเดี๋ยวลองมาดูว่าพี่เขาจะตัดทรงเล็บยังไง
คนเราก็อย่างเงี้ยนะเวลาเราทำงาน
Damn, that's a cold ass homie.
What she know about rocking the wolf on your nog? What she know?
เคลิ้มมาก ฟินมากจะหลับแล้ว ตอนนี้เขากำลังตัดหนังตกแต่งเล็บอยู่ค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เอาเท้าลงไปทำสปาแล้วก็คือทำ bubble เพื่อให้เท้าเรานิ่มขึ้นแล้วก็มาตัดแต่งทรงเล็บตัดหนังอีกทีหนึ่ง มาทำแล้ว
What she know about rocking the wolf on your nog? What she knowin' about wearing a fur fox skin? I'm digging, I'm digging, I'm searching right through that luggage. One man's trash, that's another man's come up. They be like, oh, that Gucci, that's
ซีมัสจะมีประโยชน์นะฮะ เราบอกว่าซีมัสจะมีประโยชน์อย่างนี้นะครับ คือเอาไว้คุมศพนะฮะ
พี่ผ้าผืนนี้
เหม็นมาก
What she know about rocking the wolf on your nog?
ทำเล็บเท้าเสร็จแล้วมานั่งรอทำเล็บมือหิวไง กินก็ยังจะถ่าย
น้องเขาบอกว่าก่อนถ่ายใช้พี่หน่อยได้ไหมคะ คือเปิดไม่ออก
ช่วยกันแหม
โอ้โหแล้วมันก็แบบว่าเหนียวมากนะ
ใช่ สีดีก็ต้องอย่างเงี้ยแหละคุณ
คือถ้าเป็นศัพท์ทางวิชาการครับ สีทาเล็บมันจัดเป็น enamel ครับ enamel คือสารทำละลายชนิดหนึ่งมันจะมีความเหนียวมาก แล้วก็พอแข็งปุ๊บมันคือเป็นสารเคลือบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาพอมันติดอยู่ขอบขวดนะครับ มีอย่างเดียวคืออะไรที่ทำละลายก็อย่างเช่นทินเนอร์หรือน้ำยาล้างเล็บอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นตัวทำละลายจะให้หยดตรงนั้นไว้ตรงขอบ
อื้อหือ
ดูมีความรู้ไหม
ไม่ขอจ้างมาเปิดขวดที่ร้านได้ไหมคะ
วันๆไม่ทำอะไรเลย วันๆหยิบขวดมาน้องมาเดี๋ยวเปิดให้
เพราะว่าสีที่นี่มี 500กว่าสีค่ะ
เปิดทั้งวันนะครับ
ค่ะ แล้วการทำอะคริลิกเนี่ยจะทำให้เล็บเสียไหมคะ
ถามว่าเสียไหมด้วยธรรมชาติของเรานะคะ เล็บเวลามันจะเจริญงอกงามออกมาเนี่ย
มันจะงอกออก
ใช่ใช่ตามปกติเนี่ยยาวออกมาเนี่ย ทีนี้พอเวลามีอะคริลิกอะอยู่บนข้างบนเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ยาวออกมาได้ไม่เต็มที่ทำให้หน้าเล็บบาง โดยปกติทั่วไปอยู่แล้วค่ะ ช่วงแรกในการที่ทำเอาอะคริลิกออกเนี่ยจะต้องมีการดูแลเป็นพิเศษค่ะ
แล้วถ้าบางคนที่แบบเอาไว้นานๆคือแบบว่าต่อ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 จนไปเรื่อยๆเนี่ย
เนี่ยอย่างพี่เนี่ยก็จะต่อประมาณ 6 เดือน 7 เดือน ไม่เอาออกเลยเพิ่งจะเอามาเอาออก แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แค่หน้าเล็บบางถามบางไหมบางอยู่แล้ว แต่เราทาสีเจลเคลือบทับก็ได้เพราะทำให้แบบหน้าเล็บมันหนาขึ้นนะคะ ไม่ฉีกง่าย
แล้วระหว่างอะคริลิกกับ PVC เนี่ยอันไหนดีคะเพราะว่า
ค่ะ อ่า
PVC เนี่ยมันงัดก็คืองัด
ใช่ใช่ใช่ความเปราะบางความเปราะบางของ
อยู่แล้วสองอาทิตย์ก็หลุด
PVC มันคือพลาสติกอะค่ะพลาสติกมันแงะทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะอันตรายแล้วก็ลำบากกว่าอันตรายในที่นี้หมายความว่าถ้าเกิดมันอุบิเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเอาเล็บของเราไปด้วย
ใช่
หน้าที่ของ PVC นะคะจะเหมาะสำหรับการใช้งานที่ไปงานเลี้ยงวันนี้หรือพรุ่งนี้สำหรับเป็นงานแบบงานปาร์ตี้ที่ไม่แบบไม่ได้ใช้การ
บ่อยๆอะไรอย่างงี้
บ่อยๆใช่ใช่ ของอะคริลิกเราใช้งานได้เป็นแบบเป็นเดือนๆค่ะเดือนหนึ่งเติมโคนครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยการดูแลก็ง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังในเรื่องการงัดเปิดขวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ต้องระวัง